แล้วหัวข้อคืออะไรอ่ะ
มันเขาพูดถึงประโยคเปรียบเทียบนะแบบ ก็คือแบบเธอเนี่ยหมายถึงผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ของเขาหรือว่าของผู้ชายแต่แบบ ไอการที่เราผ่านมาเจอเขาเนี่ยเป็นเหมือนแค่แบบ เป็น turn อะหรือว่าเป็นแค่แบบรอบรอบหนึ่งเฉยๆมันแค่แบบ มันเหมือนมาแล้วก็ผ่านไปซึ่งเขาก็จะไป สัมภาษณ์ ผู้หญิงนะที่อยู่ในมหาลัยแบบนี้ นะ
Yeah, and if he's like
อ่ะโอเค รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะ
Feeling jealous or like possessive, you don't want to just go and confirm. Yeah, and if he's like feeling jealous or like possessive, you don't want to just go and confirm his fears
อันนี้เขาก็จะพูดถึงว่ามันเหมือนแบบ ถ้าผู้ชายเนี่ยมีอาการเหมือนแบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบ บางทีผู้ชายก็จะเหมือนมีอาการที่แบบกลัวหรือ อะไรแบบเนี้ยที่แบบ เกี่ยวกับการสูญเสียเนาะมันเป็น เรื่องที่แบบ ก็ค่อนข้างจะปกติแบบนี้ในมุมมองของเขาที่เขาว่านะ อะไรแบบนี้
by cheating on him.
And if
So <laughs> I think that would be really counterproductive.
Hey, what's up YouTube? This is Alexander Grace with Red Pill Interviews. I'm here at Curtin University, West
วันนี้ก็คือเขาเนี่ยจะมาสัมภาษณ์ในมุมมองแบบเอาแบบตามโลกของความเป็นจริงเลยซึ่งวันนี้ ซึ่งเขาเนี่ยตอนนั้นอ่ะเขาอยู่ในที่ Curtin University ใน ออสเตรเลียตะวันตกนะ
Australia, and today I'm going to be asking beautiful women to share their thoughts about the Red Pill concept.
และเขาก็จะไปสัมภาษณ์หรือว่าถามผู้หญิงที่สวยๆเนี่ยเกี่ยวกับว่าแบบเขามีความคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริงก็คือหมายถึงแบบความเป็นจริงณเวลานี้
That she's not yours, it's just your turn.
เกี่ยวกับคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดที่ว่าเนี่ยเธอไม่ใช่ของเขาแต่ว่าแบบมันเป็นแค่รอบหรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้แค่เข้ามาผ่านแล้วก็ผ่านไปเฉยๆ
A common phenomenon in the world of dating is men getting
แล้วก็สถานการณ์ทั่วไปในมุมในโลกที่แบบปกตินี้ในเรื่องของการเดทก็คือ ผู้ชายเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนว่า
extremely possessive or displaying overly jealous behavior
ก็คือผู้ชายจะแสดงอาการที่แบบมีความหวงหรือว่าเป็นมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่าแสดงอาการที่แบบมีความอิจฉาจนแบบออกหน้าออกตาหรือว่ามากเกินไป
whenever their partner receives interest from another man.
เมื่อเห็นว่า คู่ของเขาเนี่ย แสดงออกต่อผู้ชายอื่น ในเชิงที่แบบมันมีผลประโยชน์หรืออะไรแบบเนี้ยแบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
Inevitably, this results in hurt, anger, and confusion when the girl cheats
ซึ่งไอสิ่งที่มันจะส่งผลต่อมาก็คือความรู้สึกเจ็บปวดหรือว่าแบบ โกรธหรือว่าเกิดความสับสน ในใจว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าแบบเมื่อมันจบลงแล้วผู้หญิงเนี่ยไปเลือกที่จะไปมีชู้กับคนอื่นซะงั้น
or breaks up with him. In the Red Pill community,
หรือรวมถึงว่าเลิกกับเขาด้วย และที่จะพูดต่อก็คือ ในสังคม ของ โลกแห่งความเป็นจริง
they tell each other, "She's not yours, it's just your turn." What is meant by this is that
ซึ่ง เขาก็เลยถามว่าไอ้ที่เขาชอบพูดกันเนี่ยว่า เธอเนี่ยไม่ใช่ของเขาแต่ว่าเขาเนี่ยแค่ผ่านมาเฉยๆเนี่ย เขาว่ามันหมายถึงว่ามันเกี่ยวกับความดึงดูดตาดึงดูดใจหรือเปล่า
attraction is uncontrollable. Women are
หรือว่าหมายถึงแบบเขาหมายถึงว่าความดึงดูดตาดึงดูดใจเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมได้หรือเปล่าหรือยังไง
entitled to change their minds, and beautiful girls are bombarded with male attention
หรือว่าผู้หญิงเนี่ยควรจะเปลี่ยนความคิดของตัวเอง หรือว่าผู้หญิงเนี่ยจะถูก ทิ้งขว้างหรือว่าเหมือนแบบ เขาเรียกถูกระเบิดไปกับ ความสนใจของผู้ชาย
and an abundance of options every day. Even
หรือว่าผู้หญิงเนี่ยก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยมีตัวเลือกแบบหลากหลายที่แบบมีมากให้เลือกอยู่ในทุกๆวัน
if you are in a sexual relationship at the moment, you can't guarantee that you won't find other
ซึ่งแม้กระทั่งจะแบบจะให้เรียกว่าถ้าแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่า มีความสัมพันธ์ในแบบเชิงแบบเพศสัมพันธ์ไปแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบรับประกันได้ว่า คุณจะไม่มีไปมีชายอื่นอีก
partners in the future. By telling each other that she's not yours, it's just your turn, they hope to remind men that she was never his property and spare them
ซึ่งการที่มีวาทกรรมเหล่านี้หมายถึงว่าแบบการที่ เธอพวกเธอเนี่ยก็คือหมายถึงว่าแบบ เพื่อมันเป็นการเตือนใจว่าแบบผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินหรือแบบ อะไร อะไรพวกนี้ของเขาที่ไม่ใช่แบบเป็นเจ้าของนะ
them from the mental anguish and pain when she moves on to the next man.
แล้วก็ มันจะได้เป็นแล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็นแบบ มันจะเกิดความทุกข์ทรมานทางจิตใจหรือว่าแบบเกิดความเจ็บปวดมากเมื่อผู้หญิงเนี่ยไปต่อกับผู้ชายอื่น
Any thoughts?
แล้วก็ถามว่ามีความคิดยังไงบ้าง
So good. <laughs> That's really good. Doesn't that explain your life right now?
I think
ก็เขาว่ามันเป็นคำพูดที่ดีเหมือนกันนะแบบอธิบายชีวิตในปัจจุบันได้ดีมากเลยทีเดียว
it's really important to remember that attraction to other people whilst you're in a monogamous
เขามันเป็นสิ่งที่สำคัญแบบการที่จะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นในขณะที่มีความสัมพันธ์แบบคู่รักเดียวคือการที่แบบเรามีตัวเลือกสำรองอะในขณะที่เรายังคบกับคนคนหนึ่งอยู่
relationship is super normal.
Guys
เขามองว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก
do get possessive though. Like,
So I guess
หรือว่าบางทีเนี่ยผู้ชายก็เขาเรียกว่าเหมือนแบบแสดงความเป็นเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยมากเกินไป
girls can sort of see that as too controlling, too full on.
หรือว่าบางทีผู้หญิงก็จะมองว่าอาการที่ผู้ชายเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยคือแบบเป็นการบังคับควบคุมผู้หญิงเนี่ยมากจนเกินไปหรือว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าทำอะไรที่มันแบบเกินตัวไปนะ
Too clingy, so they might be forced to move on or sometimes
ซึ่งการที่แบบมีการเกาะติดหรือว่ายึดติดกับผู้หญิงแบบเนี้ยมากจนเกินไปเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงต้องแบบก็ต้องเลือกที่จะเดินออกไปจากเขาเสีย
cheat, as bad as it is to say.
หรือว่าบางทีก็นอกจากว่าถ้าเขาไปคบผู้ชายก็คือจบลงที่การมีชู้เอง
So have you ever been attracted to a man only to have that attraction fade at some point and
แล้วก็เขาก็เลยถามว่าแล้วเคยเจอผู้ชายที่แบบมีความสัมพันธ์กับพวกเธอไหมแล้วแบบอยู่ๆเขาก็แบบหายไปอย่างเงี้ย
be replaced with attraction for a different man?
แล้วก็เหมือนแบบพอเขาหายไปเราก็มีผู้ชายหน้าใหม่เข้ามา
Yeah.
Yeah. <laughs> Guilty.
Every day.
Oh, always.
เขาบอกใช่ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
<laughs> Every day. <laughs> Yeah. Like, I think people change all the time. Girls
แล้วเขาก็คิดว่ามันไม่แปลกนะเพราะว่าผู้คนอะไรเงี้ยก็มีการเปลี่ยนไปในทุกๆวันก็คือมันแบบเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกเนี่ยมันเป็นไปในทุกๆวัน
Change, especially like, yeah, everything's fleeting, I think. Like, no one really owns anyone.
เขาก็เปรียบเทียบแบบทุกอย่างเนี่ยมันแบบ มันหายไปได้แหละทุกอย่างมันเหมือนแบบ มีตัวมันอยู่แล้วมันก็หายไปเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติเพราะก็ไม่ได้มีใครที่จะแบบมาเป็นเจ้าของใครคนหนึ่งได้อยู่ตลอดเวลา
I think sometimes it can sort of be lust, and you have sort of that instant connection and attraction.
ซึ่งเขาว่าบางทีเนี่ยที่ผู้ชายทำตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเหมือนแบบความกำหนัดในใจหรือว่าแบบ มีแบบเป็นความต่อเนื่องของความสัมพันธ์หรือว่าแบบเรื่องของ ความดึงดูดตาดึงดูดใจอะไรจำพวกนั้น
Like, I think maybe you can lose interest over time due to like different
เขาคิดว่าบางทีเราสามารถที่จะแบบสูญเสียความสนใจตัวผู้ชายหรือว่าตัวเขาเนี่ยไป แบบ เขาเรียกว่าตลอดเวลามันเหมือนแบบอยู่ในช่วงขาลงอ่ะมันจะแบบความสนใจมันจะค่อยๆลดลงอย่างช้าๆช้า
dynamics in personalities and stuff like that. But
ๆเช่นแบบ เขาเรียกว่าพลังที่แตกต่างกันที่แบบแต่ละคนก็มีพลังที่แบบ ความ active อะไรเนี่ยแตกต่างกันแล้วก็รวมถึงพวก บุคลิกภาพด้วยที่แบบแต่ละคนก็ต่างกันความสนใจมันจึง ลดน้อยลงไปบ้าง
it hasn't just faded because I've met someone else or anything.
แต่ว่ามันเขาเรียกว่าความสนใจนี่มันคงไม่ได้แบบหายแบบ จางหายไปเลยเพราะว่าแค่ไปเจอคนอื่นอ่ะมันคงไม่ถึงขั้นนั้น
My partner is extremely funny and I find that really attractive. He's the funniest person I know.
เขาแฟนของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นคนตลกขบขันมากแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าชวนต้องตาต้องใจมากแล้วก็เขาเป็นคนที่ตลกที่สุดเท่าที่เธอเคยเจอมาทีเดียว
And because of that, he's the only person I'm really interested in.
แต่ด้วยเหตุผลนั้นอ่ะมันไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นคนเดียวที่เธอเนี่ยรู้สึกสนใจ
Have you ever experienced a romantic partner being overly jealous or possessive?
แล้วเขาถามว่าเคยเจอแบบคู่รักหรือว่าแบบเคยเจอกับตัวเองไหมประเภทที่แบบ มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหวงหรือว่าเหมือนแบบ มีความอิจฉาตาร้อนอะไรแบบเนี้ย
Yeah. <laughs>
Can you tell me about it?
Well, it's very stressful because then you feel uncomfortable
ซึ่งเขาว่าเขาเคยเจอแล้วมันเป็นความรู้สึกที่เครียดหนักมาก และก็ทำให้รู้สึกแบบไม่สบายตัวเป็นอย่างยิ่งเหมือนแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่
like just having a normal conversation.
To
ซึ่งมันไม่สบายใจแม้กระทั่งว่าแค่พูดคุยกันเฉยๆก็ไม่รู้สึกสบายใจแล้ว
Much, too clingy, too needy.
ซึ่งเขาว่าอาการแบบเนี้ยมันแบบมันเกินไป มันมีความต้องการมีความอยากมากเกินไปแล้วมันเหมือนเกาะติดอ่ะมันเกินกว่าที่จะรับได้
I think more is what I've experienced.
Like in
จริงๆอ่ะมันเขาว่ามันมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำที่แบบเขารู้สึกเหมือนแบบสัมผัสได้
some situations, I understand jealousy, but there's a difference between jealousy and
แต่ว่าในบางสถานการณ์เนี่ยเขาก็เข้าใจนะว่าเรื่องความอิจฉาอะไรแบบเนี้ยมันมีความแตกต่างกันกับอะไรแบบเนี้ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่
controlling.
He was just very controlling, kind of messaging me like, where
คือเขาว่าอาการเนี้ยมันคือการแบบควบคุมชีวิตในทุกๆอย่างเลยแม้กระทั่งแบบแชทมาถามว่าแบบอยู่ที่ไหน
are you, what are you doing, who are you with, like
หรือว่ากำลังทำอะไรอยู่อยู่กับใครอะไรแบบนี้คือแบบแสดงการควบคุมออกมาอย่างชัดเจนเลยทีเดียว
constantly. Didn't want me to see other people, didn't want me to go out.
แล้วก็ถามว่าแบบจะให้ไปเจอคนอื่นไหมจะให้ออกไปไหมอะไรแบบนี้
And I was like, wow, okay.
I don't know, hanging out with friends, you have to overthink, oh, okay, they're going to get jealous.
แล้วก็หลังจากที่เขาได้แบบพบเจอเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศหลังจากที่ไปต่างประเทศมาเขาก็เข้าใจแหละว่าอาการพวกนี้มันจะเกิดอาการเหมือนแบบอิจฉาหรือหึงหวงแบบนี้แหละ
So there's like, the guy's going to be there and you always ask questions about him and there's obviously nothing going on.
ซึ่งพอเหมือนแบบพอต่างคนต่างคำถามอ่ะผู้ชายก็จะตอบกลับมาว่าเขาไม่ได้แบบทุกอย่างก็ปกติดีแบบเขาไม่ได้มีความคิดอะไรที่เปลี่ยนไปหรอก
Well, not obviously. <laughs>
He was acting out quite possessive and jealous a lot of the times for no particular reason.
บางทีเนี่ยเขาแสดงอาการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่ามีความอิจฉาเกินไปเนี่ยในแบบทุกทุกสถานการณ์เลยมันแบบทุกเรื่องเลย
So how does it feel to be with a man who would like consider you to be his property?
แล้วก็เขาถามว่ามันรู้สึกยังไงที่แบบได้คบกับผู้ชายที่แบบมองเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นแค่ทรัพย์สินของเขา
Nah,
<laughs> No,
that's not cool. See you later.
it doesn't feel good.
<laughs>
In some ways,
เขาว่าโอ้แบบอย่าเลยอย่าดีกว่า
it's flattering, but then it overly, like, it comes to a point where it's just creepy.
ซึ่งเขาเรียกว่ามันมีความเหมือนแบบประจบประจบคือหมายถึงแบบมันใกล้ชิดจนเกินไปอ่ะเหมือนแบบพยายามเอาใจหรืออะไรบางอย่างจนมันดูน่ากลัวเกินไปอ่ะมันใกล้เกินอ่ะมันแบบมันไม่ใช่
Yeah, really creepy.
Not a lot of freedom. So I didn't see much of life.
แล้วก็อิสรภาพในชีวิตเนี่ยมันก็หายไปเยอะมากทีเดียวแล้วก็แบบ ไม่ค่อยได้เห็นอะไรในชีวิตละเพราะเหมือนผู้ชายคนนี้ก็จะมาผูกติดอยู่อย่างนั้นอ่ะ ให้แบบอยู่ไว้อย่างเงี้ย
I didn't like travel. I didn't like hang out with my friends. I didn't
ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วก็แบบไม่ได้ไปแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรแบบนี้ด้วย
build those relationships.
I think it sort of feels unhealthy and they need to
ซึ่งนอกจากว่าจะไม่ได้เสริมความสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันก็ยังจะแบบทำให้รู้สึกแบบเสียสุขภาพจิตเสียสุขภาพใจนะ
have their own life, have their own sort of thing going on as well.
เพราะทุกคนเนี่ยก็ต้องมีชีวิตของตัวเอง มีอะไรเป็นของตัวเองนะ
Well, I think it'd make me very like frustrated and like annoyed because I
ซึ่ง มันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบ เธอเนี่ยแบบโกรธมากแล้วก็เหมือนแบบรู้สึกรำคาญด้วย
Wouldn't like I don't see myself as belonging to people.
I
เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากเห็นตัวเองเนี่ยว่าเป็นเหมือนแบบเป็นของมีค่าสำหรับคนอื่นแล้วต้องให้คนอื่นมาเป็นแบบเจ้าเข้าเจ้าของเขาว่ามันไม่ใช่แบบนั้น
feel like property also, it feels quite bodily, like it feels like possession
เขาว่าความเป็นเจ้าของเนี่ยมันเหมือนแบบ เหมือนเป็นการจองในแบบตัวร่างกายหรือเรือนร่างนะ
of a body rather than a person as more
เพราะเขาเหมือนว่ามันเป็นการจองเรือนร่างเนี่ยมากกว่าความเป็นคนความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในตัวเนี่ยหรือเปล่า
of an entity and something more than that.
Yeah.
It's the same problem I have with the take your turn
ซึ่งนั่นแหละมันก็จะเป็นปัญหากับคำที่เขาพูดต่อว่าแบบ it's just your turn เนี่ยมันแบบ ก็คือแบบจะรับช่วงต่อหรือว่าจะได้มามีรอบต่อเธอเนี่ยเขาบอกตรงเนี้ยเป็นปัญหาละ
sort of thing. It feels like men are only with these women for some sort of, like for sex. That's
ซึ่งมันหมายถึงว่าแบบผู้ชายเนี่ยก็แค่มาเข้าหาผู้หญิงเพราะแค่เรื่องเซ็กส์เท่านั้น มันก็มีแค่นั้นจริงๆ
their purpose. So they're taking their turn having sex with them, and then, it just...
So have you guys
ซึ่งเขาก็เลยอธิบายเหมือนว่าแบบ ก็คือแบบผู้ชายที่เขาก็คือเข้ามาหาแต่เรื่องเนี่ยแล้วก็แบบสุดท้ายคือจบอยู่แค่ที่เรื่องเนี่ยก็คือแบบ ก็จบแค่ที่เรื่องเซ็กส์แล้วก็เหมือนแบบอย่างเงี้ย
Experienced unpleasant breakups before, or a man like wouldn't let go?
หรือว่าอ่ะเขาเลยถามต่อว่าแล้วเคยเจอประสบการณ์ที่แบบ การเลิกกันที่แบบ รู้สึกไม่น่าอภิรมย์นักหรือว่าเหมือนแบบ หรือว่าที่แบบผู้ชายอ่ะรั้งไว้ไม่ยอมให้ไปสักที
Yes.
Yeah.
Or like try and
เขาก็บอกว่าเออจริง <laughs> จริงแบบยอมรับนะ
blackmail you into staying, make you feel bad for leaving. Yeah.
เขาก็เลยบอกว่าอ่ะหรือว่ามาในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการแบล็กเมลหรือเขาเรียกว่าการขู่ที่จะแบบเปิดเผยความลับอะไรพวกนี้ แล้วก็แบบทำให้ ทำรั้งไว้ให้เธอเนี่ยต้องอยู่ต่อ แล้วก็แบบทำให้รู้สึกแบบแย่นะที่จะแบบออกจากเขาไปเพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะขู่อะไรแบบต่างๆนานา
I've had that, so.
Yeah. That's not good. It's not
ซึ่งเขาโอ้มันเป็นความคิดที่แย่มากทีเดียว
a fun thing.
It's usually a bit sort of been, I mean, they've been sad about it, but eventually they've gotten the point.
เขาว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่พูดได้แล้วก็น่าเศร้านะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว
I'd say
เขาก็ผ่านมาได้
it goes both ways though, like saying that that's something that only men have isn't true. Women experience that as well.
เขาว่าบางทีสิ่งที่ผู้ชายมีมันก็แบบ มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ผู้หญิงคิดหรือในทางกลับกันด้วย
Do you think that a man being overly possessive or jealous is a common reason why women cheat or break up with them?
เขาเลยถามว่าอาการที่ ผู้ชายเนี่ยมีความหวงผู้หญิงหรือว่าแบบ อิจฉาผู้หญิงอะไรในบางเรื่องเนี่ยเป็นเหตุผลทั่วไปที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยไปมีชู้กับคนอื่นหรือว่าเลิกกับเขาหรือไม่
Yeah, I guess so. I don't think that there should ever be an excuse to cheat though.
เขาว่าเออมันก็น่าจะใช่นะแต่สำหรับเขาเนี่ยมัน ยังไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอที่จะแบบไป มีชู้กับคนอื่น
It's one of the main reasons or major reasons.
Yeah.
มันเป็นหรือเขาว่าบางทีมันก็เป็นเหตุผลที่แบบดูแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
Possibly, yeah, if they feel like they're a bit suffocated and don't have much control or voice
ซึ่งเขาว่าเออก็ใช่นะเพราะว่ามันฟีล ไม่ใช่ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนแบบ เหมือนกำลังขาดอากาศหายใจแล้วก็แบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
in the relationship.
Like if someone's going
หรือว่าแบบไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรในความสัมพันธ์นั้น
to be really jealous in a relationship, they're clearly not secure in themselves.
Yeah. Yeah.
ซึ่งเขาว่าอาการที่แบบบางคนก็ว่าอาการที่รู้สึกอิจฉาในความสัมพันธ์หรืออะไรแบบเนี้ยเพราะว่าแบบพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีความมั่นคงในตัวเอง บางก็ว่าแบบนี้
Generally, yeah, it is a reason. Becoming too close, too clingy, too
เขาว่าก็น่าจะใช่นะโดยส่วนใหญ่ที่แบบ เหตุผลนี้ที่แบบมีการมีชู้และเลิกกันเพราะว่าแบบบางทีแบบมัน ตัวติดกันเกินไปหรือว่าแบบยึดติดเกาะติดแน่นเลยแบบนี้
Possessive, like.
I don't think it's a good enough reason to cheat on someone. Like, if you're not interested, then you should just leave.
แต่ว่าเขาก็ว่าบางทีอ่ะมันไม่ใช่เหตุผลที่แบบสมควรนะเพราะว่าเหมือนแบบเพราะถ้าแค่ไม่สนใจเขาก็แค่เดินออกไปไม่ต้องไปแบบไปมีชู้เลยแบบนี้ก็แค่บอกกันดีๆแล้วก็แบบจบแค่นั้น
You don't have to stay with them.
I guess if they were to throw blame at something other than themselves, <laughs> that could be a pretty big reason because
ซึ่งเขาว่าอ่ะถ้าเรามองในมุมมองว่าเป็นคนเนี่ย ชอบโทษคนอื่นอ่ะโยนความผิดหรือโยนอะไรแบบนี้ให้คนอื่นมันก็แบบอาจจะเป็นเหตุผลได้
you feel trapped and you probably just want to get out of that
ซึ่งก็คือเหมือนว่าแบบ พอผู้ชายทำอากาศเนี่ยแล้วมันทำให้ผู้หญิงรู้สึกเหมือนแบบติดกับดักแล้วก็แบบก็แค่แบบต้องการจะออกจากสิ่งนี้ซะเพราะมันเป็นความรู้สึกที่ ไม่น่าสบายใจเลย
Confinement.
Do you think the phrase, "you don't own her, it's just your turn," is good advice?
เขาก็เลยถามว่าแล้วประโยคที่ว่าเนี่ยที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าเป็นทรัพย์สินของผู้ชายแต่แบบมันเป็นผู้ชายที่เข้ามาเป็นรอบเป็นรอบเท่านั้นเขาเลยถามว่ามันเป็นคำแนะนำที่ดีหรือไม่
I like that you don't own her, but I still don't get what it's not your turn.
เขาว่าไอ้ที่บอกว่าผู้หญิงไม่ใช่เจ้าของไม่ได้เป็นเจ้าของผู้ไม่ได้มีผู้ชายเป็นเจ้าของมันเข้าใจได้นะแต่ว่า ไอ้เขาไม่เข้าใจหรือว่ารู้สึกแปลกๆไอ้ตรงที่ว่าแบบผู้ชายจะเข้ามาเป็นรอบเป็นรอบหรือว่าเป็นช่วงที่ผู้ชายเข้ามาเนี่ยมันแบบแปลกๆนะ
Yeah, but it could be interpreted in different ways.
Yeah, that's why I couldn't answer the first question.
Yeah.
There's
ซึ่งเขาบอกว่ามันสามารถตีความได้หลายแบบนะมันไม่ใช่แบบต้องมีล็อกไว้หรือว่ามีแค่ความหมายเดียวมันมีหลายอย่างที่แบบสามารถแปลได้แต่ละคนก็แปลแบบนึงอีกคนนึงก็แปลแบบนึง
So many interpretations of it.
Yeah. I don't know. I don't know actually. I think it's a weird phrase.
เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะแต่ว่ามันเป็น ประโยคที่เรียกว่าดูแปลกแปลกๆเลยทีเดียว
It is it's gendered, you know? It's I don't own her, not I don't own
ก็คือเขาพูดว่าเนื่องจากว่าอ่ะก็จริงเพราะผู้ชายเนี่ยก็ไม่ได้มาแบบจับจองผู้หญิงอะไรแบบนี้
them, and I think that's where it's problematic.
I think it
และนั่นแหละก็จะเป็นปัญหา
Should be edited <laughs> to just you don't own her. Like
เขาบอกอ่ะมันก็ถูกแล้วแต่เราว่าเราควรแก้จากที่บอกว่า ว่าแบบไอ้ not your turn หรือว่าแบบมันแค่ผู้ชายที่ผ่านเข้ามาเป็นรอบเป็นรอบเนี่ยให้แก้เป็นว่าแบบ ว่าแบบเขาเนี่ยไม่ได้มาแบบเป็นเจ้าของของผู้หญิงนะอะไรแบบนี้
<laughs> I don't feel like the second part's necessary there.
Hey
หรือว่าบางทีก็คือแบบไอ้ประโยคหลังอะตัดทิ้งเลยก็ได้มันไม่ได้แบบมี ความสำคัญอะไรมากสักเท่าไหร่
Guys, thanks for watching. Be sure to like and subscribe. If you have
โอเคเรียบร้อย
อ่ะก็คือแปลว่าอะไรครับเนี่ย
ก็เขาก็ มันก็จะมีวาทกรรมเนี่ยก็คือที่บอกว่า ผู้หญิงไม่ได้เป็นของผู้ชายแบบที่ผู้ชายต้องมาจับจองแต่ว่าแบบผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยคือเหมือน
วาทกรรมคืออะไรครับ
วาทกรรมก็คือ วาทะประโยคอะ ว่าแบบคำพูดอะที่เขาแบบที่แบบกำลังเป็นประเด็นอะอย่างเงี้ย เขาก็เลยถามว่าไอ้วาทกรรมเนี่ยมันไอ้ยังไงไอ้ที่บอกว่า ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เป็น ผู้หญิงเนี่ยคือแบบ ไม่ได้เป็นของที่ผู้ชายมาเป็นเจ้าของแต่แบบผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยคือเหมือนมาเป็นรอบเป็น turn อะแบบนั่นแหละเข้ามาแบบ
เป็นตาของคุณหรือเปล่า
ใช่ใช่เหมือนแบบมันเป็นแค่จังหวะที่เหมาะสมของคุณแค่นั้นแหละแล้วที่เขาเข้ามาเขาก็เลย ไปสัมภาษณ์ ผู้หญิงในมหาวิทยาลัยว่าแบบคิดยังไงอือฮึ ซึ่ง บางคนก็บอกว่ามันก็จริงนะเพราะว่าแบบ บางทีอาการที่แบบ ทำตัวเป็นเจ้าของเนี่ยเช่นแบบ ทำตัวติดหนึบหรือว่าแบบ เกาะติดอยู่นั่นน่ะเหมือนแบบอะไรนะหรือว่าบางทีก็แบบใกล้ชิดเกินไปเช่นแบบ การที่แชท ถามว่าแบบทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร บ่อยๆเนี่ย มันทำให้แบบมันแบบลุกล้ำเกินไปอ่ะมันแบบบางทีก็กลายเป็นแบบน่าดูน่ากลัวจนเกินไปหรือว่าแบบนั่นแหละซึ่ง พอมาถึงจุดเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดเหตุผลที่ว่าแบบ ทำให้ผู้หญิงบางคนเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่างหรือว่าแบบบางทีก็ไปมีชู้เลยหรือว่า จบที่การขอเลิกกันนั่นแหละซึ่ง มันก็ส่งผลให้เกิด เป็นความทุกข์ทรมานทางใจอีก แบบหนึ่งด้วย ซึ่งเขาก็เข้าใจแล้วว่าบางทีผู้ชายที่แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยเพราะเห็นแค่แบบว่าผู้หญิงเนี่ยเอาไว้แค่แบบ มีเซ็กแค่นั้นเองแล้วก็แบบมันก็จบที่แค่นั้น แต่ว่า นั่นแหละคือเขาต้องเข้าใจว่าทุกอย่างอ่ะมันก็มีแบบตั้งอยู่แล้วมันก็ ดับไปก็คือมันแบบสูญไปมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ ถาวรในเชิงแบบนั้นนั่นเองนั่นแหละ
นะครับโอเค
อ่ะ
ไป
โอเค
เสร็จเลย กดเสร็จเลยครับกดอัดปิด
อ่าโอเค